คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะเลขออมสินงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ มาแล้วนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มแนวทาง ได้รับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ 4-5 วันที่ผ่านมานะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกสำหรับ FC แฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคาให้ได้ดูกันผ่านหน้าไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเลขที่ให้จะเป็นตัวเลขอะไร นะคะแต่ก่อนอื่นขอทุกคนค่ะกดแชร์เป็นกำลังใจให้คนกันคนละ1แชร์ ท่านใดที่มีกลุ่มเยอะๆฝากแชร์ลงกลุ่มให้หน่อยนะคะอยากจะให้ทุกคนได้มา ลองเอาแนวทางไปพินิจพิจารณากันดูนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะมีใครคอมเมนต์บ้างเอ่ย มีใครที่คอมเมนต์ ไหนคะมีใครที่ซื้อแนวทางรัฐบาลไทยไม่ทันบ้าง ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะทุกคนค่ะ มีคน มีคนซื้อรัฐบาลไทยทันไหม คอมเมนต์สวัสดีค่ะสวัสดีคุณนันทิพักด้วย นะคะฝากกดแชร์ก่อนออมสินนะคะไลฟ์สดนี้เราจะพูดถึงเลขออมสินกัน ไลฟ์สดนี้นะ ขอบพระคุณมากมายค่ะคุณการ์ตูนนะคะคุณการ์ตูนก็สวยมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะคุณการ์ตูนสวยมากๆเลย นะคะ มันค้างไหมอ่ะ มันค้างบอก ลองดูไลฟ์สดให้หน่อยว่าค้างไหมมันค้างไหมอะไร เบิ่งอันนี้มันค้างไหมคะ
สักครู่ไม่ค้าง
อ๋อไม่ค้างนะ อ่ะโอเคทุกคนค่ะเพิ่งมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไลฟ์สดนี้เป็นไลฟ์สดแนวทาง ออมสินนะคะทุกคนค่ะรัฐบาลไทยบอกไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลายๆคลิปเกินไปเดี๋ยวเขาจะมองว่าเราจะให้เยอะเกินไปนะคะแต่ว่าก็คือเดี๋ยวจะมาทวนให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันรัฐบาลไทยใครซื้อทันซื้อนะคะ87 88และ89นะคะแล้วก็สำหรับแนวทางสูตร2ก็คือฟัน3นะคะ31 34และ35สำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะก็ลองไปพินิจพิจารณาดูค้างค่ะค้างใช่ไหม มันค้างเหรอ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนขาขออนุญาตเช็คก่อนว่าค้างหรือเปล่า ไม่ค้างเนาะไม่ค้างไม่ค้างทุกคนไม่ค้างนะคะ ออมสินบ้างนะคะ รัฐบาลไทยไปย้อนดูคลิปล่าสุดกันได้เลยออมสินงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ฟันที่รูด7ออมสิน1กุมภาพันธ์ฟันรูด7มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์ไอติม7มั่นใจ 150% เพราะว่ากินM100มาเห็นไหมมีความดีดนะ จวด88ถูกต้องค่ะจวด88นะคะจวด88ถูกต้องเลยนะคะใครจะเข้ารีบเข้านะก่อนจบไลฟ์สดนะจบไลฟ์สดลบลิงก์ออกทันทีนะคะบอกเลย ฟันที่รูด7ออมสินคาดการว่า7จะมา2ตัวล่าง7เด่นที่2ตัวล่าง73 76และ78พูดถึงอาจารย์นอตตี้แล้ว หัวใจมันเต้นแรง <laughs> อุ้ยแกหล่อจริงๆนะบอกตรงๆนะฉันบอกตรงๆนะเธอนะคะอันนี้คือถ้าตัดคำว่าแบบแนวทางคำว่าหวยคำว่าตัวเลขออกไปเนี่ยนะคะ อาจารย์นอตตี้เป็นคนหล่อคนหนึ่งเลยนะเธอจริงๆ <laughs> เธอจริงๆนะคะ จริงๆเธอฉันบอกตรงๆเลยนะเธอออกเลยเห็นไหม ใช่หล่อมากเธอคนหล่อคนหนึ่งเลยนะ อ่ะทุกคนแคปหน้าจอนะคะ แล้วกลับก่อน นะฮะ ฉันชมเขาว่าเขาหล่อค่ะ ฉันไม่ได้ถามเขานะคะว่าเขามีเมียหรือยังมันคนละประเด็นนะเธอนะ เราสามารถชมผู้ชายทั้งโลกว่าหล่อได้หมดค่ะ แต่เราไม่สามารถจะกินผู้ชายทุกคนทั้งโลกได้ค่ะมันเป็นเรื่องปกตินะฮะ <laughs> เราสามารถชมผู้ชายทั้งโลกได้ค่ะว่าหล่อแต่เราไม่สามารถกินผู้ชายทั้งโลกได้ค่ะนะฮะมันคนละประเด็นกันนะทุกคนนะ <laughs> นะคะไม่ศูนย์เป็นคนขี้อายเป็นคนขี้อายเรื่องผู้ชายนะคะเราสามารถชมผู้ชายทั้งโลกได้แต่เราไม่สามารถกินผู้ชายทั้งโลกได้ นะคะมันเป็นเรื่องปกตินะฮะ เราสามารถ ชมผัวชาวบ้านได้ว่าหล่อค่ะแต่เราไม่สามารถไปกินผัวชาวบ้านได้นี่ ถูกต้องไหมคะ อ่ะ73 76และ78 773แล้วก็787ค่ะทุกคนค่ะ แคปหน้าจอให้ดีค่ะทุกคนออมสินนะคะทุกคนต้องอ่านข้างบนด้วย ใครหล่อคะอาจารย์เพิ่งมาค่ะนะเฮ้ยนะ หรือไทยการ อันนี้นะคะทุกคนค่ะแคปหน้าจอ เราสามารถชมผัวชาวบ้านได้ว่าหล่อค่ะแต่เราไม่สามารถไปกินผัวชาวบ้านได้นี่ แคปหน้าจอนะทุกคนนะคะ ม่วนจอยไปนะคะทุกคนขานะฮะเราอย่าไปซีเรียสแค่เราเก็งเลขแล้วเราซื้อเลขไม่ได้แล้วเราก็เครียดกันอยู่แล้ว นะคะ นักลุ้นโชคนักเสี่ยงโชคอย่างเรา สิ่งที่เครียดที่สุดคือการซื้อเลขไม่ได้ ซื้อเลขแล้วมันอั้นซื้อไม่ได้ นะคะสิ่งที่มันเครียดที่สุด นะฮะพอซื้อได้ปุ๊บก็ตัวเลขที่มันไม่เข้าก็เครียดไปอีกหนักไปอีก นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องมาม่วนจอยกันทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใสนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะลุ้นหวยก็คือลุ้นหวยให้มีความสุขเอิร์กอาร์กไปนะคะวันหวยออกเราสามารถนั่งกินเบียร์กินเหล้าลุ้นหวยไปได้ ให้มันม่วนจอยนะคะเปิดเพลงผู้สาวขาเลาะ แล้วก็กิน เบียร์สักแก้วหนึ่งหรือว่ากับเพื่อนฝูงถูกคอแล้วก็เปิดลุ้นหวยกันดังๆได้ให้มันมีความสุขนะคะแล้วเราจะหัวเราะไปด้วยกันหลุดก็หัวเราะได้หลุดก็ม่วนจอยได้นะคะเข้า ก็สนุกสนานกรี๊ดกราดกันได้สามารถที่จะไปเติมเบียร์เติมเหล้ามาอีกได้ นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องมีความสุขในทุกๆรันเวย์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราอย่าไปเครียดมากนะคะตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดเธอ0 ถึง 9มันมี9ตัวนะคะมันไม่ออกงวดนี้มันก็ออกงวดหน้าแหละมันเป็นเรื่องปกตินะคะ โอเคเนาะทุกคนนะคะอ่ะ73 76 78 773 787ออมสินฟันที่รูด7นะคะงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ก่อนหวยไทยออกก็ลุ้นออมสินกันก่อน ค่ำคืนนี้ล่ำลาไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ